โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์สวมใส่กันครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ทำขึ้นมาเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมาในคอมเมนต์บอกว่าให้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ของสวมใส่ว่าเราควรจะใช้เซตไหน option อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมารวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์อุปกรณ์ของเกมนี้ให้กับเพื่อนๆกันครับโดยคลิปในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตั้งแต่วิธีการได้รับมาของอุปกรณ์รวมไปถึงค่าพลังต่างๆนะครับของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังพื้นฐาน option เสริมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยจะเป็นเราควรจะใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับถึงจะดีที่สุดแล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวๆนะครับก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันครับแล้วก็สุดท้ายผมก็จะรวบรวมตัวละครที่เด่นๆนะครับผมก็จะรวบรวมมาเพื่อให้เพื่อนๆเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเราควรจะเลือกใช้อุปกรณ์เซตไหนถึงจะเหมาะกับตัวละครนั้นๆได้ดีนะครับสำหรับวิธีการได้รับของอุปกรณ์ในเกมนี้นะครับ วิธีแรกเลยนะครับง่ายๆเลยก็คือจะเป็นกล่องสุ่มครับก็เพื่อนๆกดมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็จะอยู่ในโหมดสุ่มอุปกรณ์ครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เราก็จะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์จากการสุ่มนะครับทุกระดับเลยนอกจากนั้นก็จะมีกล่องสุ่มจากโหมด pvp นะครับหรือว่าลานประลองด้วยอันนี้ก็จะได้รับเมื่อจบแรงรายสัปดาห์นะครับต่อมาอีกวิธีนึงนะครับเพื่อนๆก็กดมาที่ต่อสู้ครับแล้วก็กดมาที่อุปกรณ์ Equipment ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับรวบรวมมาให้หมดแล้วว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างนะครับโดยทั้งหกเซตตรงนี้นะครับเราสามารถได้จากการตีตกจากด่านนะครับอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นทำ quest ในแต่ละเมืองนะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดไปที่ไปทันทีได้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะ warp ไปที่ map ให้เราเลยนะครับ map ที่ drop อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะ drop อุปกรณ์แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ที่ชั้นสูงสุดมันจะมีโอกาส drop อุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับไม่ใช่โผล่มาปุ๊บเราจะสามารถทำการมาตีด่านยากสุดได้เลยตรงนี้เนี่ยเราต้องไปทำการปลด quest ระดับสูงจากเมืองต่างๆด้วยครับซึ่งวิธีปลดก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆทำ quest ในแต่ละเมืองจนความสัมพันธ์ของเมืองนั้นๆเป็นหัวใจห้าดวงนะครับ quest ระดับสูงสุดก็จะปลดมาให้เพื่อนๆสามารถมาฟาร์มอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ กันได้ครับ หลังจากที่เรารู้วิธีการหาอุปกรณ์ของเกมนี้กันแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง base stat ของอุปกรณ์ชิ้นต่างๆกันบ้างดีกว่าสำหรับเกมเจ็ดบาปใน patch ปัจจุบันนะครับเวอร์ชั่นที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้มันจะมีอุปกรณ์เพียงแค่สี่ระดับเท่านั้นครับซึ่งมันจะมีระดับ ยู ซี นะครับ อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ครับแน่นอนว่ามันจะมีระดับเหนือกว่า เอส เอส อาร์ หรือว่า ยู อาร์ เข้ามาแน่นอนนะครับแต่ว่า patch ของเราในตอนนี้เนี่ยมันจะมีสูงสุดแค่ เอส เอส อาร์ ครับซึ่งอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับมันจะมีค่าพลังที่แตกต่างกันอยู่ครับแต่ว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องบอกว่า มันจะล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นกำไลข้อมือเนี่ยมันก็จะได้เป็นพลังโจมตีแน่นอนนะครับ ส่วนแหวนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกำไลข้อมือเลยครับ ออฟพื้นฐานของมันก็คือพลังโจมตีเช่นกันนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีของแหวนเนี่ยมันจะน้อยกว่า กำไลข้อมือเกือบเท่าตัวนะครับ พูดง่ายก็คืออุปกรณ์ทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมากกว่าอุปกรณ์ด้านขวาประมาณเท่าตัวนะครับ ถ้าเกิดดูง่ายๆ ต่อมาก็จะเป็นสร้อยคอนะครับสำหรับสร้อยคอ base stat พื้นฐานมันจะเป็น defense นะครับ แล้วก็ต่างหู base stat พื้นฐานก็จะเป็น defense เหมือนสร้อยคอเลยครับ แต่ว่าค่า stat เนี่ยจะน้อยกว่าสร้อยคอนะครับ แล้วก็มาถึงแถวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเข็มขัดครับ ค่าพลังพื้นฐานจะเป็นเลือดนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น rune นะครับ stat พื้นฐานก็จะเป็นเลือดอีกเช่นกันนะครับ พูดถึงตรงนี้นะครับ อาจจะมีเพื่อนๆสังเกตเห็นว่า stat พื้นฐานแต่ละชิ้นมันไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่น ชิ้นนี้นะครับ มันจะมีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ใช่ไหมครับ ลองมาดูอีกชิ้นครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด นะครับ ซึ่งค่าพลังพื้นฐานตรงนี้เราสามารถมาเช็คได้นะครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีค่าพลังสูงสุดต่ำสุดอยู่เท่าไหร่นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เลยครับ กดมาถึงตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกเลยครับว่า stat พื้นฐานของอุปกรณ์ ช่องนี้นะครับ มันจะมีค่าเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้มันจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่า stat พื้นฐานมันค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ถ้าเลือกจะไปตีบวกขึ้นเพื่อใช้งานเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ควรใช้ชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่ามันจะมีข้อยกเว้น เพราะว่าอุปกรณ์ระดับ R แล้วก็ ยู ซี ในเกมนี้ครับ เวลาเราจะรี stat ต่างๆนะครับ มันสามารถรีโดยใช้เงินในเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ระดับ R แล้วก็ ยู ซี เนี่ย เราจะสามารถหา stat พื้นฐานรวมไปถึงเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่ต้องการได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องเติมเงินด้วย ก็อย่างเช่นลูกแก้วตรงนี้นะครับ มันจะมีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ใช่ไหมครับ ผมก็สามารถมากดรีตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ระดับ R ซึ่งมันจะใช้เพียงแค่ หกพัน ทองเท่านั้นครับ เพื่อนๆสามารถรีจนกว่าจะพอใจได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าค่าพลังพื้นฐานมันจะไม่ส่งผลอะไรกับการตีบวกนะครับ ไม่ว่าค่าพลังพื้นฐานจะน้อยที่สุดหรือว่ามากที่สุดก็ตามนะครับ ค่าที่ตีบวกออกมาได้มันจะเท่ากันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับ ตีบวกแล้วก็ awake ขึ้นไปก่อนได้เลยนะครับ แล้วเราค่อยมารี stat พื้นฐานทีหลังก็ได้ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องปลุกพลังของอุปกรณ์กันต่อนะครับสำหรับการปลุกพลังของอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆต้องทำการตีบวกอุปกรณ์ในแต่ละขั้น ให้มีบวกสูงสุดหรือว่าบวกห้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถมาทำการปลุกพลังได้ครับ ก็กดที่ปลุกพลังตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะบอกอยู่ว่ามันต้องการเงินแล้วก็วัตถุดิบในการปลุกพลังอุปกรณ์กี่ชิ้น ถ้าเกิดมีครบเราก็สามารถปลุกพลังได้เลยนะครับ ซึ่งปลุกพลังเนี่ยเราสามารถปลุกได้ทั้งหมด ห้า ขั้น หรือว่าจะเป็นดาวข้างใต้อุปกรณ์ ห้า ดวงนะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆ ก็แบบชิ้นนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็นอุปกรณ์ปลุกพลังมา หนึ่ง ขั้น แล้วก็มีบวกห้าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นผมสามารถทำขึ้นอุปกรณ์ปลุกพลังขั้นสองได้เลยครับ ซึ่งพอเรากดนะครับ เราก็จะได้ค่า stat effect เพิ่มเติมมาแบบสุ่มนะครับ แล้วก็อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเช็คได้นะครับว่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมันมีอะไรบ้างนะครับก็กดที่แว่นขยายตรงนี้เลยครับโดยมันจะแบ่งเป็นสามส่วนครับสำหรับส่วนแรกนะครับแถวบนสุดกำไลข้อมือแล้วก็แหวนนะครับมันก็จะมีสี่ op ด้วยกันนะครับเป็นพลังโจมตีอัตราเจาะเกราะอัตรา critical แล้วก็เพิ่ม damage critical ครับต่อมานะครับแถวที่สองจะเป็นสร้อยแล้วก็ต่างหูนะครับมันจะเป็นของที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้านป้องกันนะครับโดยเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่มีทั้งหมดก็จะมีเป็นเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มอัตราทนทานเพิ่มต้านทาน critical แล้วก็เพิ่มป้องกัน critical นะครับต่อมาก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะครับเข็มขัดแล้วก็ rune ครับสำหรับเข็มขัดกับ rune ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมสี่อย่างอีกเช่นกันนะครับก็คือพลังชีวิตอัตราฟื้นตัวอัตราฟื้นฟูแล้วก็อัตราดูดเลือดครับสำหรับเอฟเฟกต์ต่างๆที่เพื่อนๆได้รับมานะครับคือเราสามารถมา reset ทีหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าเวลาเราปลุกพลังขึ้นมาเสร็จแล้วเราต้องทำการรีทันทีนะครับตรงนั้นเนี่ยไม่จำเป็นครับก็อย่างเช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดมาเปลี่ยนความสามารถที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการรีช่องไหนใหม่นะครับแล้วก็ตรงด้านล่างนะครับมันก็จะบอกอยู่ว่าเราจะรีทิ้งโดยใช้อะไรนะครับมันจะสามารถใช้ของได้สองอย่างครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นเงินในเกมนะครับส่วนอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นทั่งครับสำหรับทั่งเนี่ยเพื่อนๆอย่าเอาไปรีเล่นนะครับ ให้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าอุปกรณ์ระดับ R เนี่ยเราสามารถใช้เงินในเกมรีได้แล้วก็ค่ารีมันไม่แพงครับส่วนอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับมันจะไม่ใช้เป็นเงินรีแล้วนะครับมันจะต้องใช้เพชรในการรีนะครับหรือว่าอีกทางหนึ่งเลยก็คือใช้ทั่งครับสำหรับทั่งที่ผมบอกไม่ให้รีอุปกรณ์ระดับ R นะครับเพราะว่าเราควรจะเก็บทั่งนะครับเอามารีอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ จะดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ กับ R นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้เงินรีได้เนี่ยจะมี ยู ซี แล้วก็ R นะครับสำหรับ ยู ซี เนี่ยค่า stat มันจะต่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรใช้เราควรมาใช้เป็น R เลยจะดีกว่านะครับส่วนอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ กับ เอส อาร์ นะครับสำหรับ เอส อาร์ เนี่ยมันจะใช้เพชรรีเหมือนกันครับผมแนะนำว่าให้ทำ เอส เอส อาร์ ไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดเราทำ เอส อาร์ ไปนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น เอส เอส อาร์ อยู่ดีครับ ก็กลับมาที่วิธีการรีอุปกรณ์กันต่อนะครับสำหรับวิธีการ reset เอฟเฟกของอุปกรณ์อย่างเช่นอุปกรณ์ระดับ R นะครับเพื่อนๆก็กดตรงนี้ได้เลยครับนี่เราก็จะใช้ หมื่น ทองนะครับในการรีมันก็จะสุ่มใหม่ให้เพื่อนๆทันทีนะครับ แบบนี้นะครับรอบนี้ผมได้ดูดเลือดโอ้โหได้ดูดเลือด max นะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเราก็เลือกดูนะครับว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการซึ่งถ้าไม่ต้องการเราก็สามารถมากดรีต่อ หมื่น เพชรได้นะครับตรงนี้สำหรับวิธีการรีนอกจากเพื่อนๆจะกดทีละครั้งนะครับมันก็จะมีวิธี auto ที่เราไม่ต้องเมื่อยมือเหมือนกันสำหรับวิธีตรงนี้เนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเอาจริงผมก็เพิ่งรู้หลังจากที่เล่นมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับซึ่งวิธีการรี auto นะครับเพื่อนๆสามารถกดมาที่ตรงด้านซ้ายล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนต่อเนื่องนะครับมันจะเขียนอยู่เลยพอกดมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาครับสำหรับหน้าต่างนี้นะครับต้องบอกว่ามันใช้งานได้สะดวกโคตรๆครับสำหรับเกมนี้ก็ตรงด้านบนสุดนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษที่มีโอกาสออกในอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆนะครับขึ้นมาให้เพื่อนๆติ๊กเลยว่าเราต้องการสุ่มให้ได้เอฟเฟกต์ไหนนะครับอย่างเช่น อุปกรณ์รูนะครับ เอฟเฟกต์ที่ผมต้องการเลยก็คือเลือดนะครับสำหรับช่องนี้ เพื่อนๆก็สามารถกดมาที่เกจได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะต้องการให้มันสุ่มจนกว่าจะได้บวกพลังชีวิตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นของผมเนี่ยก็กดไปเลย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมามันก็จะบอกว่าของที่เราจะใช้ในการสุ่มเนี่ยจะใช้อะไร อย่างแรกเลยก็คือทั่ง อย่างที่สองก็จะเป็นทองนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องติ๊กให้ดีๆนะครับ ผมก็จะติ๊กทั่งออกนะครับ เพราะว่าทั่งอย่างที่บอกไป เราควรจะไปใช้รีกับอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะให้ระบบเนี่ยทำการรีอุปกรณ์ให้เราทั้งหมดกี่ครั้งนะครับสำหรับใครที่มีเงินเยอะๆนะครับ เราก็ติ๊กไม่จำกัดได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะรีจนกว่าจะได้เอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ หรือว่าใครที่มีเงินจำกัดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากำหนดวงเงินตรงนี้ได้ครับ ว่าจะรีกี่ครั้งนะครับ หลังจากที่เราเซตทุกอย่างเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็กดใช้งานได้เลยครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆกดใช้งานเสร็จ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น on นะครับ แล้วก็จะมีทั่งเคาะเป้งๆอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ทำการกดเปลี่ยนต่อเนื่องได้เลยครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องเมื่อยมือแล้วครับ ระบบเนี่ยจะทำการรีให้เราเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ครับ เราก็ได้พลังชีวิตแล้ว แต่ว่ามันไม่ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำการรีต่อครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ถึงนะ มันก็จะรีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ตอนนี้ออฟเสริมที่ผมต้องการเนี่ยคือค่าพลังชีวิตมากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเขาก็จะสรุปให้นะครับว่ารีไปทั้งหมดกี่ครั้ง แล้วเงินที่ใช้เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะพูดถึงว่าเราควรใช้อุปกรณ์ระดับไหนดีนะครับสำหรับในตอนแรกสุดนะครับ อุปกรณ์ที่เราควรใช้เลยก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับ อาร์ นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็จะข้ามขั้นไปเลยเป็น เอส เอส อาร์ ครับสำหรับเกมนี้ สำหรับเซตที่เราควรตั้งเป้าในตอนแรกนะครับ ก็คืออุปกรณ์ด้านซ้ายนะครับ ให้เลือกเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ให้หมดครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นระดับ อาร์ ให้หมดนะครับ อย่างตัวผมตอนนี้เลยครับทำไมเราถึงต้องเลือกใช้อุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ ด้านซ้าย แล้วก็ อาร์ ด้านขวานะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ด้านซ้ายนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปว่ามันมีเบสพลังพื้นฐานมากกว่าอุปกรณ์ด้านขวาเกือบเท่าตัวนะครับ ส่วนด้านขวาทำไมต้องเป็น อาร์ นะครับ แม้ว่าค่าพลังพื้นฐานตรงนี้มันจะน้อยนะครับ แต่ด้านซ้ายเนี่ยมีดียังไงนะครับ ก็คือออฟเสริมของเราเนี่ยสามารถรีเซ็ตค่าที่เราต้องการได้ง่ายครับ อย่างเช่นออฟเสริมของแหวนผมอันนี้นะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมของผมเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้เงินในเกมรีได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะใช้เพชรหรือว่าทั่งในการรีนะครับ ซึ่งทั่งในเกมเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะใช้เพชรรีแบบเร็วๆเนี่ยมันก็เปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจค่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอะไรทั้งนั้นครับสำหรับอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ ให้เพื่อนๆตั้งเป้าเพียงแค่ Awake ขั้น ห้า แล้วก็ตีบวก ห้า ให้ได้ครับ แค่นั้นโอเคแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ ในช่วงแรก แล้วก็เรามาเน้นเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของระดับ อาร์ แทนนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเรามีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นทั่งหรือว่าเพชร เราค่อยมานั่งรีอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ จะดีที่สุดครับสำหรับชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นของสายป้องกันนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยยังไม่ได้รีเลยครับ ผมก็ทำขึ้นแค่ Awake ขั้น ห้า แล้วก็ตีบวก ห้า ไปก่อน ส่วนด้านขวาเนี่ยผมก็จะใช้ระดับ R นะครับ ตีบวก ห้า Awake ห้า แล้วก็เซตเอฟเฟกต์เพิ่มเติมให้เป็นพลังป้องกันหรือว่าค่าพลังป้องกันที่เราต้องการทั้งหมดก่อนนะครับ ซึ่งเซตนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีงบเนี่ยเราก็ค่อยมาเปลี่ยนด้านขวานะครับ ไล่เปลี่ยนทีละชิ้นเลย ให้มันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เท่ากันทั้ง สอง อันนะครับ ส่วนเซต R ที่เราไม่ใช้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำการยกไปใส่ให้ตัวรอง หรือว่าตัวละคร support เพื่อนๆได้อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าพูดตรงๆแล้วเราต้องทำของทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันนะครับ ถือว่าเยอะโคตรๆครับ เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นอุปกรณ์ระดับ R นะครับ เราก็ควรจะลงทุนไปก่อนเลย เพราะว่าได้ใช้ยาวๆแน่ๆครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงเซตอุปกรณ์กันต่อดีกว่าสำหรับเซตอุปกรณ์ในเกมนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีเยอะมากครับ มีถึง เก้า เซตเลยนะครับ ซึ่งแต่ละเซตนะครับมันก็จะบอกอยู่ว่าเราจะต้องทำการใส่ของกี่ชิ้นนะครับเอฟเฟกต์มันถึงจะส่งผลนะครับ อย่างเช่นเซตอุปกรณ์โจมตีตรงนี้นะครับ มันบอกว่าเราต้องทำการใส่ สี่ ชิ้นนะครับ เราจะใส่ช่องไหนก็ได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆใส่ให้ครบ สี่ ช่องครับเอฟเฟกต์ของเซตจู่โจมเนี่ยมันก็จะแสดงผลนะครับ ซึ่งถ้ามันแสดงผลแล้วมันก็จะมีดาบขึ้นตรงนี้ครับข้างใต้เลย แล้วก็ในเกมนี้มันไม่จำเป็นว่าเซตป้องกันที่ต้องการ สอง ชิ้น มันจะใส่ได้แค่ สอง ชิ้นนะครับ ถ้าเราใส่เป็น หก ชิ้น เราก็จะได้เอฟเฟกต์ป้องกันนะครับ มาเป็น สาม อันนะครับ ถือว่าเพิ่มพลังป้องกันได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ มันสามารถ mix อุปกรณ์ได้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเซตหลักๆที่คนนิยมใช้นะครับ อยู่เพียงไม่กี่เซตครับ ก็จะเป็น Attack Defense เลือด ดูดเลือด Critical Damage Critical นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เลย ส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับสำหรับเซต Damage Critical นะครับ ป้องกัน Critical แล้วก็ดูดเลือด สาม เซตนี้ต้องบอกว่ามันจะไม่สามารถหาได้จาก map ปกตินะครับ เราจะสามารถได้จากการเอาแต้ม arena ไปแลกนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดกล่องจาก arena รายสัปดาห์นะครับ ที่มันจะแจกตาม rank นะครับ ก็มาถึง part สุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้ ซึ่ง part สุดท้ายก็คือเราควรจะใช้อุปกรณ์อะไรดีเซตอะไรดีนะครับ จะเห็นได้ว่าเกมนี้เนี่ยมัน mix and match ได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งเซตที่เป็นที่นิยมที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายเลย ก็จะเป็นเซตที่ใส่พลังโจมตี สี่ ชิ้น กับพลังป้องกัน สอง ชิ้นครับ แทบจะเป็นเซตพื้นฐาน สามารถใช้งานได้ทุกตัวละครเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า skill ต่างๆของเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill สร้าง damage skill เพิ่มเกราะ skill ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยส่วนมากต้องบอกว่าส่วนมากนะ มันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีครับ เพราะฉะนั้นค่าพลังโจมตีเนี่ยมันก็จะมีผลเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวละครบางประเภทนะครับ ที่ต้องการเซตเฉพาะทางจะสามารถทำให้ตัวละครนั้นๆเนี่ยสามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นโกเทอร์แดงตัวละครสาย support นะครับสาย buff สำหรับตัวละครตัวนี้อุปกรณ์ที่เหมาะกับเขานะครับก็จะเป็นเซตเลือดกับพลังป้องกันครับทำไมถึงเป็นเลือดกับพลังป้องกันนะครับเพราะว่าเวลาเรามาดู skill นะครับอย่างเช่น skill โจมตีของโกเทอร์นะครับจะเห็นได้ว่า skill หนึ่งดาวกับสองดาวเนี่ย damage ไม่ต่างนะครับต่างกันแค่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับซึ่งถ้าจะให้แรงขึ้นเนี่ยต้องเป็น damage ขั้นสามนะครับแล้วก็สร้าง damage ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับแล้วก็อีก skill หนึ่งของโกเทอร์นะครับก็จะเป็นท่า buff การนะครับท่านี้เนี่ยก็ไม่มี damage อีกครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับเซตโจมตีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ skill ที่เห็นผลจริงๆเนี่ยก็ดูถ้าจะมีแค่ ulti นะครับซึ่ง ulti โกเทอร์มันก็ต้องบอกว่ามันไม่แรงนะครับเพราะว่ามันจะเน้นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมากกว่านะครับที่สามารถลดเกจท่าไม้ตายได้หรือว่าอีกจำพวกหนึ่งนะครับอย่างเช่นเจดิโก้ครับเจดิโก้เขาจะมี passive ที่สามารถเพิ่มอัตรา critical ได้ทุกครั้งที่เราใช้งาน skill นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถทำ critical เจดิโก้ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพียงแค่เราใช้ skill เจดิโก้เยอะๆแล้วถ้า ulti หรือว่าไม้ตายของเจดิโก้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่สามารถเพิ่ม damage จาก critical ได้เป็นสองเท่านะครับทำให้เจดิโก้ถ้าเกิดเราอยากใช้งานให้เห็นผลจริงๆนะครับตัวละครตัวนี้ควรจะใช้เป็นพลังโจมตีแล้วก็ damage critical ครับจะสามารถทำการรีด boost พลังของเจดิโก้นะครับออกมาได้แบบโคตรแรงครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เลยทำการรวบรวมตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับที่เป็นที่นิยมนะครับสรุปเซตที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆกันครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับก็จะเป็น Hauser นะครับสำหรับเซตที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นเซต Attack แล้วก็ Defense นะครับหรือว่าถ้าใครต้องการรีด Damage จริงๆนะครับก็จะแนะนำเป็นเซต Attack แล้วก็ Critical Damage ครับเพราะว่า Hauser เนี่ยมันจะมีท่าท่าหนึ่งครับที่เพิ่มโอกาสติดคีอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดเราเสริม cri damage ให้เขาเนี่ยท่าที่ติดคีอันนั้นมันก็จะยิ่งรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับเรามาดูคิงฟ้านะครับสำหรับคิงฟ้าต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้มันก็สามารถเล่นได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นสาย damage หรือว่าสาย support นะครับสำหรับสาย damage เนี่ยผมก็แนะนำให้เป็น Attack Defense นะครับสำหรับคิงฟ้าต้องบอกว่า damage ที่รุนแรงนะครับนั่นก็คือ ulti นะครับเพราะว่า damage ของคิงฟ้าเนี่ยมันสามารถทะลุเกราะได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่ต้องการ damage มากมายของคิงฟ้านะครับเราก็สามารถเซตคิงฟ้าให้เป็นตัวละครสาย support ได้เช่นกันนะครับโดยเปลี่ยนจากเซต Attack Defense เป็นเซต เอช พี Defense นะครับซึ่งเซตตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวทางแล้วก็เป็นเซตที่คนนิยมใช้เป็นส่วนมากเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเล่นเซตตามนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเซตตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเซตที่คนส่วนมากใช้นะครับแล้วก็มันสามารถแสดงประสิทธิภาพกับ skill ของตัวละครต่างๆได้ดีนะครับตรงนี้ผมก็เลยสรุปมาให้ครับส่วนตัวละครอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถไปปรับใช้กับตัวละครอื่นได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่รู้นะครับว่าจะปั้นเซตอะไรดีนะครับผมแนะนำเลยครับ ให้เพื่อนๆปั้นเซต Attack สี่ Defense สอง นะครับ ไปทุกตัวละครเลยก็ได้นะครับ ปั้นให้ครบไปก่อนเลย แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ สี่ เซตแล้วนะครับ เราค่อยไปไล่ทำเซตเฉพาะทางของแต่ละตัวนะครับ อย่างเช่น ใครที่อยากเล่น Hauser เจาะเกราะเนี่ย ก็อาจจะค่อยไปทำเซตเจาะเกราะเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ มาไว้ใส่ให้ตัวละครสายเจาะเกราะก็ได้ แต่ใครที่อยากจะเล่นง่ายนะครับ แล้วก็แล้วไม่ต้องการงบเยอะในการปั้นตัวนะครับ ผมก็แนะนำเซต Attack Defense นะครับทำใส่ สี่ ตัวหลักไปก่อนเลยก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่เราไม่ใช้เนี่ย เราก็สามารถโอนเซต Attack Defense นะครับ ไปใส่ให้ตัวรองเพื่อนๆได้อีกทีหนึ่งครับ แล้วยิ่งเซต Attack Defense ครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเซตพื้นฐานที่เราสามารถหาได้ง่าย เพราะมันเป็นเซตจาก Chapter หนึ่ง แล้วก็ Chapter สอง นะครับ นอกจากนั้นเซตพื้นฐานนี่แหละ ผมคิดว่ามันช่วยให้เพื่อนๆสามารถเคลียร์เนื้อเรื่องหลักนะครับ ได้ง่ายด้วยในช่วงแรกสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นแนะนำในส่วนของเซตหลักเท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงออปชันเสริมละกันสำหรับออปชันเสริมของสายโจมตีนะครับ ที่คนนิยมใช้หลักๆเลยก็จะมีพลังโจมตีเจาะเกราะ แล้วก็ damage critical นะครับ อัตรา critical เนี่ยคนจะไม่นิยมเท่าไหร่นะครับ เซตหลักๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จะปั้นอะไรดีนะครับ ผมก็แนะนำเป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีไปเลยครับ เพราะว่ามันใช้งานได้ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้ได้ครอบคลุมหลายตัวละครนะครับ เรียกได้ว่าปั้นเซตเดียวเนี่ยเพื่อนๆสามารถโอนไปใช้ตัวอื่นได้ง่ายๆเลยครับ แต่ว่าบางตัวที่มันจะมีสกิลเฉพาะนะครับ อย่างที่ผมพูดไปคือ อย่างเช่น Hauser ที่มีท่าเสริมเจาะเกราะนะครับ เราอาจจะมาเปลี่ยนจากพลังโจมตีเป็นเพิ่มอัตราเจาะเกราะก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคน แต่ตรงนี้เนี่ยผมขอคอมเมนต์นิดนึงก็คือ ถ้าใครที่ต้องการเล่นสายไหนเนี่ย แนะนำว่าให้ปั้นให้สุดครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดผมเล่นเซตโจมตีนะครับ ผมก็จะใส่เป็นพลังโจมตีทุกช่องเลยครับ มันถึงจะเห็นผลต่างนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใส่แบบช่องหนึ่งเป็นโจมตี ช่องหนึ่งเป็น damage คริช่องหนึ่งเป็นเจาะเกราะอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของป้องกันนะครับสำหรับของป้องกันเนี่ย ค่าที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้ก็จะเป็นพลังป้องกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ค่าที่นิยมตรงนี้เนี่ยก็จะมีพลังชีวิตกับอัตราดูดเลือดครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับสำหรับคลิปเพราะว่ามันอธิบายค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็พยายามทำให้สั้นแล้วก็กระชับที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่น pvp ค่าออปชันเสริมที่สำคัญนะครับ หลักๆเลยก็จะมี สาม ค่าครับ ก็จะเป็นเซตพื้นฐานที่ผมพูดไปเลย ก็คือค่าพลังโจมตี Defense แล้วก็ เอช พี ครับทำไมถึงเป็น สาม ค่านี้นะครับ เพราะว่าใน pvp เนี่ย ค่าพลังรวมของทีมนะครับ มันจะส่งผลต่อการเริ่มก่อนเริ่มหลังของเราแล้วก็ศัตรูนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ค่านี้มันจะสามารถเพิ่มค่าพลังของทีมได้เยอะนะครับสำหรับใครที่ไปใช้เป็นพวกค่าอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตรา critical damage critical หรือว่าความสามารถดูดเลือดต้านทานคีอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อค่าพลังรวมของทีมน้อยนะครับทำให้เวลาเราไปเจอกับคนที่เน้น attack defense แล้วก็เลือดมาเนี่ย เราค่าพลังทีมเราจะน้อยกว่านะครับ ค่าพลังทีมที่สำคัญก็ยังมีในโหมดอื่นอีกครับ อย่างเช่นการตีบอสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามบอส บอสแดง บอสเทา บอสกระต่ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดค่าพลังทีมเราน้อยนะครับ เราก็จะได้เริ่มที่หลัง ซึ่งมันก็จะส่งผลเป็นอย่างมากนะครับ ต่อการต่อสู้ หรือว่าคอนเทนต์ล่าสุดนะครับ Final Boss King ใครที่จะไปลง Hell นะครับ แล้วต้องการเริ่มก่อนเนี่ย ค่าพลังทีมรวมก็ต้องได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการ boost ค่าพลังทีมของเพื่อนๆเนี่ย ค่า effect option เสริมที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็น Attack Defense แล้วก็ เอช พี ครับ ก็ตอนนี้นะครับน่าจะหมดจริงๆแล้วนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าคนที่กำลังต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์สวมใส่ของเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ